ติดเกาะก็แย่แล้วยังต้องมาติดเกาะกับเธออีกอะ
แหมทำกับชาพินอยากติดเกาะกับรุ่นพี่อลันน่ะ
ก็มันจริงไหมล่ะ แล้วนายชาพินที่อ่อนโยนเมื่อกี้ล่ะหายไปไหนล่ะ
ถ้าชาพินไม่เถียงกับรุ่นพี่อลันป่านนี้เราคงไม่ได้คุยกันเยอะขนาดนี้แล้วไหมคะ
ทำกับว่าฉันอยากคุยกับเธออะ
งั้นรุ่นพี่อลันก็ไม่ต้องมาคุยกับชาพิน
ดีเลยฉันจะได้ไม่ต้องคุยกับเธออีก
เกาะนี้ไม่มีที่ร่มเลยเหรอคะ
ก็ตามที่เธอเห็นนั่นแหละ นั่นมีของอะไรลอยมันตรงนั้นน่ะ ไปเก็บไปฉันหน่อยสิ พี่ขอโทษนะชาพินเฮ้ย จะพูดอะไรไปวะ ภาระคนอื่นจริงๆขนาดเป็นลมแล้วยังเดือดร้อนคนอื่นเลย
พี่คันโตะที่พี่บอกว่าพี่เก็บเงินอะเพื่อที่จะมาซื้อของให้หนู จะบอกนะว่า
ใช่ พี่เอามาซื้อทะเลส่วนตัวให้
เก็บเงินตั้งหลายหมื่นเพื่อมาจองทะเลแค่วันเดียวเองเหรอ พี่คะทันโตะน่าจะเอาไปซื้ออย่างอื่นดีกว่าไหมคะ แล้วที่พี่ทำงานเหนื่อยอะ พี่เอามาซื้อทะเลแล้ววันพรุ่งนี้ทะเลวันนี้ก็ต้องหายไปแล้วอะ
เออพี่ขอโทษ
ขอโทษแล้วมันจะหายเหรอ แล้วที่เราสองคนช่วยกันดูแลร้านของพี่อะ
เออรู้หรือว่าพี่ขอโทษ พี่ขอโทษ
ขอบคุณนะคะพี่ฮาคันโตะ
ไม่เป็นไรหรอก พี่พร้อมช่วย
แต่รัวๆก็ยังไม่หายโกรธพี่หรอกนะแต่ให้อภัยก็ได้
已经打动我的心。借我思念伴如今。
สักวันพี่จะรักษาเสียงของหรูหรัวให้หาย
ทำให้จริงด้วยนะคะ
ทะเลในยามกลางคืน งดงามกว่าตอนกลางวันซะอีก
พี่พูดโบราณมากเลยค่ะเมื่อกี้นี้
แอบว่าพี่แก่ปะเนี่ย
ก็แล้วแต่พี่จะคิดนะคะ ดึกแล้วเรากลับกันไหมคะ พี่คาทันโตะไม่เอาค่ะเดี๋ยวชุดเปียก พี่คาทันโตะ ไหนว่าจะกลับบ้านไงล่ะคะ
อย่าเพิ่งสิหลัวๆพี่อะจองทะเลมาตั้งแพง จะอยู่แค่แป๊บเดียวได้ไงล่ะ ก่อนกลับก็ต้องมาแว้นเครื่องซะก่อน
พี่คาทันโตะติดต่อพี่รันได้ไหมคะ
ติดต่อไม่ได้ ทำไมหรอ ติดต่อชาพินก็ไม่ได้หรอ